สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 12 เมษายนนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีมีนนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีมีนครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั้นไพ่ใบแรกถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะครับชาวราศีมีนนี่คือไพ่8เหรียญนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าการเงินของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับแม้ว่าอาจจะมีไพ่ใบนี้มาขัดมาขวางอยู่บ้างนะครับก็คือไพ่5เหรียญนั่นเองเกี่ยวกับทางด้านของการได้เงินมาแล้วอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินหรือว่าจ่ายเงินออกไปค่อนข้างเยอะอย่างนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าตอนแรกนี้นะครับเรามาขอคุยกับทางด้านของบุคลิกลักษณะของชาวราศีมีนกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไพ่ Knight of Cup นี่นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ตรงนี้หมายความว่าชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านของการพูดนะครับการแต่งตัวอะไรต่างๆนี่แต่งตัวดูดีดูแล้วน่าเชื่อถือนะครับและนอกจากนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่แต่งตัวมีคลาสที่ดีมากๆเลยนะครับและนอกจากนั้นถ้าหากว่าเป็นลักษณะนิสัยใจคอแล้วก็เป็นคนที่พูดเก่งเป็นคนที่คุยเก่งแต่อาจจะเป็นคนที่ดูแล้วแบบสำอางสำรวยสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับชอบแต่งตัวและที่สำคัญก็อาจจะชอบใช้น้ำหอมเดินผ่านนี่นะฮะรู้เลยว่าคนนี้เป็นชาวราศีมีนอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นเรื่องของการพูดการเจรจา งานด้านนี้ของชาวราศีมีนอย่างไพ่ใบนี้ด้วยนะครับ Knight of Wands เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการพูดนี่เป็นหนึ่งจริงๆนะครับในด้านของการเจรจาการพูดคุยน่าเชื่อถือมีหลักการมีเหตุผลนะครับเวลาที่ไปเสนองานหรือว่าการไปบรรยายอะไรต่างๆเนี่ยชาวราศีมีนทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญก็คือชาวราศีมีนนี่จะเหมาะกับทางด้านของการเป็นนักเจรจาการต่อรองรวมไปถึงเป็นนักขายที่ดีนั่นเองนะครับบอกอย่างนี้เลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่เข้าคนได้ง่ายนะครับเป็นคนที่คบคนได้ตั้งแต่ขอทานยันรัฐมนตรีเลยก็ว่าได้นะครับคบได้ทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพทุกระดับอายุเลยก็ว่าได้นะครับแต่ถ้าหากว่าชาวราศีมีนนั้นไปพูดไปคุยกับใครนี่นะครับแต่ว่าโดยส่วนมากนั้นก็จะเป็นเรื่องของผลประโยชน์นั่นแหละนะครับเป็นที่ตั้งจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับชาวราศีมีนนี่ถ้าเป็นเรื่องของการพูดสามารถที่จะชักจูงจิตใจคนให้คล้อยตามได้ด้วยนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้นจะมีความโดดเด่นในด้านนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับถ้าเป็นด้านการงานของชาวราศีมีนนะครับตัวท่านเองนั้นอาจจะได้เดินทางนะฮะอย่างเช่นเดินทางไปพบปะกับลูกค้าไม่ได้เดินทางไกลมากนะครับอาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นแบบนี้นะครับถ้าหากว่าอยู่ที่ทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานก็อาจจะได้ติดต่อกับแผนกนั้นแผนกนี้หรือว่าติดต่อกับหน่วยงานอื่นๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงของการเดินทางเพื่อติดต่อประสานงานอะไรประมาณนี้นะครับท่านยังมีไพ่ Ace of Wands นะฮะนี่คือไพ่หนึ่งไม้เท้าไพ่งานที่ดีที่สุดในสำรับนะครับชาวราศีมีนชาวราศีมีนท่านใดนะครับที่ตกงานว่างงานในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี่ให้รีบออกไปหางานทำนะครับรีบไปยื่นใบสมัครท่านมีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณด้านงานอย่างมากเลยไพ่ใบนี้นี่นะครับผมหมายความว่าชาวราศีมีนนั้นตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะฮะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนเป็นคนที่เรียนดีเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบค่อนข้างดีนะครับเรียนรู้อะไรต่างๆได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะฮะเมื่อเรียนจบมาแล้วนี่โดยส่วนมากแล้วนี่นะครับก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองเมื่อมาทำงานก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ค่อนข้างเร็วค่อนข้างดีด้วยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้คือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ดีมากๆเลยแล้วก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่ถ้าเป็นด้านของการงานของชาวราศีมีนถ้าได้ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสมากๆเลยนะครับที่จะได้ปรับเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสนะครับที่จะได้ดูแลงานที่สำคัญมากขึ้นมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆก็คือว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับการโปรโมทไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไพ่ Justice ด้วยเช่นกันนะฮะไพ่ Justice นี่ถ้ามุ่งเน้นไปทางด้านของท่านที่ทำงานราชการหรือว่าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจก็จะมีความโดดเด่นมากๆด้วยเช่นกันนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี่ตัวท่านเองนั้นก็อาจจะได้มีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่นะครับก็อาจจะมีการโยกย้ายไปดูแลงานที่มีความสำคัญ มีบทบาทที่สำคัญต่อองค์กรต่อแผนกของท่านมากขึ้นได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับไพ่ใบนี้ถ้าเป็นราชการนะครับที่ทำงานในสายการปกครองคนหมู่มากอย่างเช่นทำงานในกระทรวงมหาดไทยทำงานในกระทรวงยุติธรรมนะครับเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการเป็นนักกฎหมายหรือแม้กระทั่งการทำงานที่เป็นฝ่ายบุคคลนะครับทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านของบัญชีการเงินเป็นสถาปนิกนะครับหรือว่าคนที่ออกแบบเกี่ยวกับทางด้านของพวกโครงสร้างตึกต่างๆที่มีความสลับซับซ้อนแล้วก็รวมไปถึงท่านที่อาจจะทำงานในส่วนของ IT ประมาณนี้นะครับเป็นคนที่วางระบบ IT อย่างนี้ถ้าเป็นงานที่ใช้ความละเอียดรอบคอบมากๆอย่างนี้บอกได้เลยนะครับว่างานของท่านนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าและตัวท่านเองนั้นจะมีผลงานที่โดดเด่นมากๆอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นด้านไม่ดีเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าท่านนั้นมีโอกาสที่จะขึ้นลงขึ้นศาลอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะไปในฐานะที่เป็นโจทก์เป็นจำเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าไพ่ใบนี้จะให้คุณนะฮะท่านมีโอกาสที่จะชนะคดีแต่ว่าด้านที่จะต้องระมัดระวังสำหรับไพ่ Justice ก็คือการที่ลงนามในเอกสารอะไรต่างๆพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาให้ท่านนั้นอ่านแล้วก็ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับก่อนที่จะลงนามเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาได้นะครับสำหรับไพ่ใบนี้ คราวนี้มาที่ไพ่6ดาบกันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่7ตรงนี้ถ้าถามว่างานค่อนข้างที่จะยุ่งไหมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีมีนไม่ได้ยุ่งมากจนเกินไปนะครับผมแต่ว่าเจออุปสรรคปัญหาเยอะไหมต้องมาไพ่ใบนี้ครับไพ่ The Chariot งานไม่เยอะจริงนะครับงานไม่ยุ่งจริงแต่ว่างานที่ท่านทำอยู่นั้นนี่ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาและอุปสรรคพอสมควรดังนั้นขอให้ชาวราศีมีนนะครับขอให้ท่านนั้นทุ่มเทสรรพกำลังกายกำลังใจของท่านรวมไปถึงกำลังสติปัญญาความสามารถของท่านอย่างเต็มที่ท่านจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้นั่นเองแต่จริงๆแล้วจิตใจของชาวราศีมีนนั้นเป็นคนที่สู้เป็นคนที่แกร่งอยู่แล้วนะครับไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วบอกอย่างนี้เลยนะครับและนอกจากนั้นไพ่ The Chariot เนี่ยหมายความว่าชาวราศีมีนมีโอกาสที่ท่านนะครับผมจะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติมีโอกาสที่จะทำงานกับชาวต่างชาติหรือบางท่านนี่นะครับอาจจะเปลี่ยนงานไปเริ่มงานกับทางด้านของบริษัทที่เป็นของชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ดีมากเลยนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ท่านนั้นมีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของท่านอย่างแน่นอนและไพ่ใบนี้นะครับไพ่ The Chariot นั้นหมายความว่าชาวราศีมีนบางท่านนั้นกำลังที่จะเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะครับในช่วงเดือนกุมภาอาจจะเดินทางไปศึกษาต่อนะครับไปอยู่กัน 2-3 ปีอะไรประมาณนี้บางท่านนั้นอาจจะไปทำงานก็ไปอยู่หลายปีนะครับแต่บางท่านนั้นอาจจะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับ และไพ่ The Chariot นี้นะครับยังหมายความว่าชาวราศีมีนบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่างเช่น ท่านที่ทำงานเป็นนักบินนะครับ ท่านที่ทำงานเป็นสจ๊วตเป็นแอร์โฮสเตสอย่างนี้นะครับ ที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ หรือไม่บางทีก็อาจจะเป็นนักธุรกิจอย่างนี้นะครับ ที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ อย่างนี้นะฮะสำหรับไพ่ The Chariot จะมีความหมายในลักษณะแบบนี้ และนอกจากนั้นนะครับไพ่ The Chariot เนี่ยถ้าหากว่าท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการขนส่งนะครับ อย่างเช่นทำงานบริษัทขนส่งต่างๆ พวกนี้ หรือว่าบางท่านนั้นทำงานในการขับรถขนส่งข้าวของอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าถูกโฉลกกับไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกันนะครับ งานของท่านนั้นจะมีความมั่นคงค่อนข้างมากนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ คราวนี้นะครับขอย้อนมาที่ไพ่6ดาบกันบ้างนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 ตรงนี้ จริงๆแล้วในไพ่ยิปซีสัญลักษณ์ของไพ่ดาบนี้หมายถึงปัญหาและอุปสรรคนะครับ เพียงแต่ว่าไพ่6ดาบนั้นจะเป็นไพ่ที่เป็นปัญหาและอุปสรรคอ่อนที่สุดน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวราศีมีนบางท่านมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวนะครับ ไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดไปดูธรรมชาติอะไรประมาณนี้ ไพ่ใบนี้หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจไปชาร์จแบตไปชาร์จพลังให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ เพราะว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้น อาจจะไม่ค่อยยุ่งมากสักเท่าไหร่ ยังพอมีเวลาที่จะไปท่องเที่ยว พอมีเวลาที่จะลาไปพักผ่อนไปพักร้อนอะไรประมาณนี้ได้นะครับ ชาวราศีมีนก็ขอให้ท่านมีความสุขมากๆกันแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการเติมพลังเติมชีวิตชีวาให้กับตัวเองกันแล้วกันนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่ Knight of Swords นะฮะไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีมีนนะครับผมที่ประกอบอาชีพเป็นตำรวจทหารนี่นะครับ ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างมากเลยนะครับ หรือว่ามีโอกาสนะครับผมได้มีการปรับตำแหน่งได้ย้ายงาน ไปดูงานที่มีความสำคัญมากขึ้นนั่นเองนะครับผมไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีสำหรับท่านที่เป็นตำรวจทหารนั่นเองนะครับ แต่มุมที่ไม่ดีสำหรับไพ่ Knight of Swords ก็หมายความว่า ชาวราศีมีนให้ท่านระมัดระวังนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ค่อนข้างดี ตามที่ผมบอกมาเมื่อครู่นี้นะครับ แล้วก็สักครู่หนึ่งผมจะคุยถึงเรื่องการเงิน ถ้าเห็นไพ่ไม่ว่าจะเป็นไพ่7เหรียญไพ่10เหรียญนี่ก็หมายความว่าการเงินของชาวราศีมีนนั้นจะดีมากๆเลยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อดีมากแล้วนี่นะครับคนที่อยู่ใกล้ตัวคนที่อยู่ใกล้ชิด หรือว่าคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยชอบเรานั่นเองนะครับอาจจะอิจฉาเราค่อนข้างมากอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวท่านเองต้องระมัดระวังนะฮะทำการทำงานต่างๆ ก็ต้องอย่าเปิดช่องว่างช่องโหว่ให้เขามาโจมตีได้นะครับ ถ้ามีช่องว่างช่องโหว่เมื่อไหร่แล้วก็คนพวกนี้ไม่ปล่อยโอกาสทองอย่างแน่นอนเลยนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับ คราวนี้มาคุยถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์นั้นการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตามที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าไพ่ใบแรกของท่านนั้นดีมากนี่คือไพ่8เหรียญนั่นเองนะครับพูดถึงไพ่8เหรียญนี่ก็หมายความว่าชาวราศีมีนนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามามากๆเลยนะครับเงินก้อนใหญ่ก้อนนี้จะได้จากไหนก็คือจะได้จากการลงทุนนั่นเองนะครับอย่างเช่นบางท่านนี่ลงทุนในทองลงทุนในคริปโตลงทุนในบิตคอยน์ลงทุนในเหรียญต่างๆนะครับหรือว่าบางท่านนั้นลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับทั้งลงทุนในตลาดหุ้นแบบระยะสั้นระยะยาวถ้าเป็นระยะยาวก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้รับเงินปันผลนั่นเองนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี่เป็นเงินก้อนใหญ่ซะด้วยนะครับบางท่านนะครับเอาเงินไปลงทุนในกิจการร้านค้าธุรกิจต่างๆตัวท่านเองนั้นก็จะได้แบ่งผลประโยชน์นั่นเองนะครับก็คือได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับมานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ให้โชคด้านการเงินอย่างมากเลยยังไม่หมดนะครับชาวราศีมีนท่านยังมีไพ่10เหรียญด้วยนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่9ตรงนี้พูดถึงไพ่10เหรียญนี่บอกได้เลยนะครับว่ารวยอย่างแน่นอนชาวราศีมีนเพราะว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆเลยนะครับไพ่10เหรียญเนี่ยไพ่10เหรียญนี่หมายความว่าถ้าบางท่านนั้นนะครับที่ติดประกาศขายบ้านขายที่ดินขายทาวน์เฮาส์ขายคอนโดบางท่านนี่ติดประกาศมานานแล้วในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีคนติดต่อเข้ามานะครับและมีโอกาสสูงมากเลยนะฮะที่จะตกลงกันได้แล้วตัวท่านเองนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับและไพ่10เหรียญนี้นะครับยังหมายความว่าท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ยอดขายจะดีมากเลยท่านจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามามากๆแล้วก็ยังรวมไปถึงท่านที่เป็นฝ่ายขายคือเป็นพนักงานขายบ้านขายที่ดินท่านจะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อมากขึ้นและตัวท่านเองนั้นจะได้ค่าคอมมิชชั่นจะได้ค่านายหน้าค่าส่วนกลางมากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับในด้านของการเงินบอกได้เลยนะฮะว่ารวยอย่างแน่นอนรวยจนมีเพื่อนนี้นะครับผมคนที่อยู่ใกล้ตัวนั้นอิจฉาก็ว่าได้นั่นเองนะครับชาวราศีมีนต้องบอกอย่างนี้เลยเพียงแต่ว่าชาวราศีมีนเมื่อได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอาจจะต้องไปเสียเงินนะครับกับไพ่ใบนี้นี่คือไพ่5เหรียญนั่นเองนะครับไพ่5เหรียญเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ชาวราศีมีนนั้นจะต้องเสียเงินนั่นเองนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์บางทีนะครับเครื่องใช้ข้าวของในบ้านเนี่ยมันอาจจะเสียจะเอาไปซ่อมมันก็ไม่คุ้มนะครับเลยจะต้องซื้อใหม่ต้องเสียเงินอย่างนี้บางทีรถราของเรานี่นะครับอยู่ดีๆก็มีปัญหาจะต้องเอาไปซ่อมมันมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนั่นเองนะครับจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นที่ทำให้เราต้องเสียเงินนั่นเองนะครับในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีมีนครับ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีมีนกันบ้าง ไม่พูดไม่ได้นะครับ ชาวราศีมีนครับ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงชาวราศีมีนที่โสดนะฮะท่านมีโอกาสนะครับที่จะได้เจอคู่ของท่าน ถ้าเป็นไพ่ใบนี้นะครับก็หมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะได้คู่เป็นตำรวจทหารนั่นเองนะครับคู่ของท่าน ส่วนไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะได้แฟนเป็นข้าราชการ แฟนที่ทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอย่างนี้ ก็ถือว่าดีนะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะคบกันนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ล่ะไพ่ The Chariot ก็หมายความว่าบางท่านนั้น อาจจะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะครับผมไพ่ใบนี้ และนอกจากนั้นมีโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงการแต่งงานด้วย เมื่อแต่งงานแล้วชาวราศีมีนบางท่านนั้น อาจจะมีการโยกย้ายไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของคนที่เป็นแฟนก็คือไปอยู่ต่างประเทศนั่นเองนะครับ ไปเป็นระยะเวลานานนานๆทีก็จะได้มีโอกาสกลับมาบ้านเราอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่10เหรียญล่ะ ถ้าเป็นในด้านของความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถที่จะแปลความหมายความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับ หมายความว่าชาวราศีมีนที่เจอคู่หรือว่าคู่ของท่านนี่นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบางท่านนี่นะครับผมอาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะฮะแต่ว่าคนที่เป็นแฟนคนที่เป็นคู่ของท่านนั้น จะร่ำรวยมากๆทำให้ท่านสุขสบายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้ พูดถึงไพ่ Knight of Cups กันบ้างนะครับผมคราวนี้ถ้าเป็นไพ่ Knight of Cups ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นก็หมายความว่า ชาวราศีมีนที่คบกันมาได้นานสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวท่านเองนั้นกำลังที่จะตัดสินใจร่วมกันในการที่จะแต่งงานกันนั่นเองนะครับ หลายๆท่านนั้นอาจจะกำลังวางแผนอยู่นะครับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานกำลังหาฤกษ์หายามกันอยู่อย่างนี้ บางท่านบอกว่าได้ฤกษ์ได้ยามแล้ว แต่กำลังตระเตรียมงานอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมก็อาจจะกำลังยุ่งวุ่นวายอยู่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักของชาวราศีมีน ที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในเร็ววันนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม และนี่ก็คือดวงของชาวราศีมีนในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง และก็ขอกราบเชิญชวนชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอฝากรบกวนทุกท่าน ได้ช่วยแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วย จะเป็นการติชม เพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองจะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ